ทุกเช้าในบ้านหลังเล็กของเมืองศาเรฟัท
มีบางสิ่งที่งดงามเกิดขึ้นเสมอ ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะขึ้น ก่อนที่นกจะเริ่มร้องเพลง หญิงม่ายจะเดินอย่างเงียบๆไปที่มุมหนึ่งของบ้าน ตรงนั้นมี ไหแป้ง และเหยื่อน้ำมัน นิ้วของเธอสั่นเล็กน้อยทุกครั้งที่สัมผัสมัน เพราะทุกวัน ทุกวันจริงๆ ปาฏิหาริย์ยังคงเกิดขึ้นเรื่อยไป เธอจะยกไหแป้งขึ้นมา หนัก เต็มพอสำหรับทำขนมปังอีกก้อน เธอจะค่อยๆเทเหยื่อน้ำมัน สายเล็กๆนุ่มนวลและสม่ำเสมอไหลลงในชาม ไม่มากเกินไป ไม่ขาดเกินไป พอดี พอดีสำหรับการมีชีวิตอยู่ พอดีสำหรับความหวัง พอดีที่จะเตือนเธอว่า พระเจ้าไม่เคยลืมพวกเขา ลูกชายของหญิงม่ายตื่นขึ้นทุกเช้ากับกลิ่นหอมอุ่นของขนมปังอบ เสียงหัวเราะของเขาที่เคยอ่อนแรงและเบา บัดนี้เติมเต็มบ้านเหมือนแสงแดด เอลียาห์อธิษฐานทุกเช้าตรู่ สองมือเปิดกว้างสู่สวรรค์ ขอบพระคุณพระเจ้า เขากระซิบ พระองค์ไม่เคยล้มเหลว ไม่ว่าจะในความแห้งแล้ง ความหิวโหย หรือความหวาดกลัว ปาฏิหาริย์นั้นเรียบง่าย แต่มันโอบล้อมบ้านทั้งหลังเหมือนผ้าห่มแห่งเมตตา วันแล้ววันเล่า สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า แป้งยังอยู่ น้ำมันยังอยู่ ภายนอก ความแห้งแล้งยังคงโหมกระหน่ำ แต่ภายในบ้านเล็กๆนั้น การจัดเตรียมจากพระเจ้าไม่เคยหยุด เช้าวันหนึ่ง หญิงม่ายเห็นเพื่อนบ้านเดินผ่าน แม่คนหนึ่งอุ้มลูก ซึ่งทั้งคู่ผอมแห้งเพราะความหิว หญิงม่ายในลังเล เธอมองไหแป้ง มองเหยื่อน้ำมัน มองก้อนแป้งเล็กๆที่เตรียมจะอบ มันจะพอไหม หัวใจของเธอกระซิบเบาๆ ทุกวันพระเจ้าซื่อสัตย์ เธอถือจานเล็กๆที่มีขนมปังอุ่นๆออกไปข้างนอก สำหรับคุณค่ะ เธอพูดเบาๆ ดวงตาของเพื่อนบ้านเบิกกว้าง น้ำตาเอ่อคลอ แน่ใจหรือ เธอเองก็มีน้อยเหลือเกิน หญิงม่ายยิ้ม ฉันเคยมีน้อย แต่พระเจ้าทำให้มันพอเสมอ เอลียาห์มองจากประตู หัวใจเขาเต็มไปด้วยความอิ่มเอม เมื่อเธอกลับเข้าบ้าน หญิงม่ายเปิดไหแป้งแล้วอ้าปากด้วยความตกใจ แป้งเพิ่มขึ้น น้ำมันก็เพิ่มขึ้น เหมือนสวรรค์ยิ้มลงมาและพูดว่า เจ้าจะไม่มีวันให้มากกว่าที่เราจะให้เจ้าได้ คืนนั้น ครอบครัวเล็กๆ นั่งล้อมวงกินขนมปังอุ่นๆ นุ่มละมุน ตะเกียงน้ำมันส่องแสงสีทองไหวไปมา บนผนังห้อง หญิงม่ายกอดลูกชายแน่น เด็กน้อยพิงอยู่ข้างเธออย่างอิ่มเอิบและสบายใจ เอลียาห์เล่าเรื่องให้พวกเขาฟัง เรื่องความเชื่อของอับราฮัม เรื่องโมเสสข้ามทะเล เรื่องพระเจ้าทรงฟังเสียงร้องของประชากรเสมอ พระเจ้าทรงเห็นเจ้า เอลียาห์พูดอย่างอบอุ่น ทรงเห็นทุกหยดน้ำตา ทุกความหวาดกลัว ทุกไหที่ว่างเปล่า และพระองค์จะเติมเต็มสิ่งที่เจ้าทำไม่ได้ หญิงม่ายมองไปที่ไหแป้ง ซึ่งเรืองแสงเบาๆใต้แสงตะเกียง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ครั้งนี้ไม่ใช่ความเศร้า แต่คือความขอบคุณ หลายสัปดาห์กลายเป็นหลายเดือน แต่ปาฏิหาริย์ไม่เคยหยุด แป้งแล้วแป้ง ขนมปังแล้วขนมปัง วันแล้ววันเล่า ท่ามกลางความแห้งแล้ง ท่ามกลางความหิวโหย ท่ามกลางความกลัวและความไม่แน่นอน ปาฏิหาริย์อันเงียบงันก็ยังคงตอบพวกเขาเสมอ พระเจ้าทรงจัดเตรียม พระเจ้าทรงระลึกถึง พระเจ้าไม่เคยพร่อง และในบ้านเล็กๆ กลางดินแดนแห้งแล้งนั้น หญิงม่าย ลูกชายของเธอ และผู้เผยพระวจนะ ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้พระคุณที่สดใหม่ทุกวัน อิ่มทั้งขนมปัง และอิ่มด้วยความหวัง สิ่งที่ดูเหมือนว่างเปล่า พระเจ้าสามารถเติมให้เต็ม ครั้งแล้วครั้งเล่า ราตรีสวัสดิ์เด็กน้อย ขอให้เจ้าพักหลับอย่างสงบ เพราะปาฏิหาริย์ของพระเจ้าไม่เคยหมดสิ้นสำหรับคนที่วางใจในพระองค์